ธรรมะสวัสดีนะครับ นักเรียนป .หนึ่ง ครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ในสายชั้นป .หนึ่ง ครับ โรงเรียนเราก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะเปิดแล้ว แต่คิดว่า นะครับ รอสัญญาณอีกนิดหนึ่งนะครับ จาก ผู้ว่าของเรานะครับ ว่าจะให้เราเปิดเมื่อไหร่นะครับ วันนี้เราก็เรียนต่อนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติ นะครับเหลืออีกสามข้อสุดท้ายนะครับ เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ แบบสั้นๆ ให้ทุกคนได้จำเอาไว้ว่าสุขบัญญัติมีทั้งหมดสิบข้อนะครับ มีอะไรบ้าง ไหนลองทบทวนดูนะครับหนึ่งกายของใช้สะอาด สองอย่าขาดแปรงฟันทุกซี่ สามมือล้างก่อนกิน สี่ผ่านลิ้นกินสุกสะอาด ห้า งดเหล้ายาพนัน หกสัมพันธ์ครอบครัวไม่ขาด เจ็ดตัวป้องกันภัย แปดมั่นใจ ออกกำลังกายดี เก้าทำใจเบิกบาน สิบสร้างงานสังคมที่ดีนะครับสิบข้อในวันนี้ก็เป็นสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับ ที่เอามาใช้ชีวิตประจำวันง่ายๆนะครับส่วนสุขบัญญัติแห่งชาติ ในเนื้อหาที่เขียนไว้เต็มๆเราก็ได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับ วันนี้ครูก็จะให้ดูคลิป สุขบัญญัติแห่งชาตินิดเดียวนะครับ แล้วเราก็ได้ทบทวนเป็นสุดท้าย เกี่ยวกับสุขบัญญัติแห่งชาติในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ
สุขบัญญัติแห่งชาติ พวกเราร้องให้ขึ้นใจ จะได้ห่างไกลจากคุณหมอ สุขบัญญัติแห่งชาติทำได้รับรองเป็นต่อ ยิ่งทำยิ่งดีกับตัวเอง อยากจะอินเทรนด์กันไหม บอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจดจำสิบข้อนี้ ก็คนรุ่นใหม่อย่างเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพที่ดีดี ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด แปรงฟันให้ทั่วสักสองนาทีหลังอาหาร ทำใจให้ร่าเริงและแจ่มใสไว้ทุกๆวัน เลือกกินอาหารที่สดและสุกอยู่เสมอ ล้างมือเป็นเรื่องสำคัญ ทุกครั้งที่เราต้องกิน การพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันเพศภัยด้วยกัน ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกาย สุขบัญญัติแห่งชาติ พวกเราร้องให้ขึ้นใจ จะได้ห่างไกลจากคุณหมอ สุขบัญญัติแห่งชาติทำได้รับร องเป็นต่อ ยิ่งทำยิ่งดีกับตัวเอง อยากจะอินเทรนด์กันไหม บอกให้ไม่ยากหรอก แค่เราจดจำสิบข้อนี้ ก็คนรุ่นใหม่อย่างเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด คือสุขภาพที่ดีดี ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด แปรงฟันให้ทั่วสักสองนาทีหลังอาหาร ทำใจให้ร่าเริงและแจ่มใสไว้ทุกๆวัน เลือกกินอาหารที่สดและสุกอยู่เสมอ ล้างมือเป็นเรื่องสำคัญ ทุกครั้งที่เราต้องกิน การพนันสุราอีกทั้งพวกยาเสพติดไม่ดี สร้างความสัมพันธ์ครอบครัว ป้องกันเพศภัยด้วยการ ควรทำเป็นประจำคือเล่นกีฬาออกกำลังกาย และสิ่งสุดท้ายเป็นหัวใจของเด็กไทย เรื่องง่ายๆแค่นี้หวังว่าจะทำกันได้ คือคิดและทำดี มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อจำไว้
ของใช้สะอาดสองอย่าขาดแปรงฟันทุกซี่สามมือล้างก่อนกินสี่ผ่านลิ้นกินสุกสะอาดห้างดเหล้ายาพนันหกสัมพันธ์ครอบครัวไม่ขาดเจ็ดตัวป้องกันภัยแปดมั่นใจออกกำลังกายดีเก้าทำใจเบิกบานสิบสร้างงานสังคมที่ดีอ่าสิบข้อในวันนี้นะครับครับเราก็อยากให้นักเรียนรู้ความหมายนะครับความละเอียดของแต่ละข้อในวันนี้นะครับครับหวังว่านักเรียนคงทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับมีคะแนนให้ทุกคนที่นักเรียนได้ทำ ครับวันนี้คุณครูก็ขอยุติ นะครับการเรียนการสอนนะครับ สุขศึกษา สายชั้นป หนึ่ง เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าคงได้เจอกับตัวจริง เสียงจริงรูปร่างจริงนะครับ ครับวันนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ